ทำใส่
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
แม่บอกว่า ทำงานเขาก็ไม่ลงแล้ว
มาว่ะ
ทำไมเธอค่ะ
ก็ฉันเป็นผู้หญิงไงคะ เธอเป็นผู้ชาย เธอเป็นผู้ชายเธอก็ต้องขับครับสิขับเฉยเลย
มามาหา เอาไหม
ครับสิลูก อยู่ตรงนี้ค่ะพี่
ไม่ใช่อยู่หลังบ้าน
โบมึงก็อื้อหือทุเรศทุลังมาก เออทำให้ลูกเห็น พี่อย่าไปทำใส่
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ